ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ
ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ สูญหาย ม่านเป่ายืนขึ้นเชิดหน้ามองฟ้าอย่างภาคภูมิใจและพูดขึ้นว่า ข้าจับได้ <laughs> ม่านเป่าอธิบายว่าตนเองพบหนูไผ่ได้อย่างไรและจุดกองไฟรมควันลงรูมันไปได้อย่างไร โจอู่หลางจึงนึกขึ้นได้ว่า กองไฟใต้กอไผ่ที่ถูกจุดไปครึ่งกองแล้วนั้นเป็นฝีมือหม่านเป่าที่จุดขึ้นมานั่นเอง เขาตกใจมากจนรีบคว้าน้องสาวเจ้าตัวแสบน้อยเข้ามาค้นหาทั่วร่างกายของนาง ทำไมเจ้าถึงนำหินเหล็กไฟมาด้วย แล้วหินเหล็กไฟอยู่ไหนเนี่ย หม่านเป่าตะลึงงานนิ่งเงียบและไม่พูดอะไรออกมา เมื่อโจอูหลางพี่ชายห้าค้นหาไปทั่วตัวน้องสาวคนเล็กแล้วยังหาไม่พบหินเหล็กไฟ เขาก็โล่งใจร้องถามขึ้นว่า ทิ้งไปแล้วเหรอ หม่านเป่าทำได้เพียงพยักหน้าหงึกงักตามน้ำไป โจอูหลางพี่ชายห้าจึงพูดสั่งความขึ้นอย่างเคร่งขรึมว่า ต่อไปเจ้าห้ามเล่นกับไฟอีกนะ ถ้าเจ้าบังเอิญเผาป่าไปทั้งภูเขาจะทำอย่างไรล่ะฮือ หม่านเป่าแย้งเสียงอ่อยขึ้นบ้างว่า ไม่ใช่ว่าพวกพี่เองก็จุดไฟด้วยหรอกหรือ เจ้าจะมาทำตามพวกเราได้อย่างไรกันเล่า พวกเราโตกันหมดแล้ว แต่เจ้าเพิ่งจะอายุเท่าไหร่กัน โจอูหลางพี่ชายห้าพูดอย่างเคร่งขรึมต่อไปว่า พูดง่ายๆว่าในอนาคตเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้เล่นกับไฟอีก โดยเฉพาะบนภูเขานั่น น้ำเสียงของโจอูหลางพี่ชายห้าเข้มงวดมากหม่านเป่าทำได้เพียงตอบรับคำอย่างไม่เต็มใจนัก เมื่อมองดูย้อนกลับไปตามเส้นทางที่พวกเขาเพิ่งจากมาก็ถามขึ้นว่า ทำไมพี่ซียังไม่ตามมาอีกล่ะ โจอูหลางพี่ชายห้าก็มองย้อนไปตามเส้นทางด้วยเช่นกัน เขานั่งนิ่งไม่ขยับเขยื้อนพูดตอบขึ้นว่า รออีกหน่อยเถอะ เขาน่าจะพบข้อความที่พวกเราทิ้งไว้แล้ว กำลังตามมากระมัง ทั้งสามคนพี่น้องพูดคุยกันไปพลาง ขณะที่กำลังนั่งรอโจซื่อหลางพี่ชายสี่ไปพลาง โจลิ่วหลางพี่ชายหกยื่นมือออกมาแล้วจับหนูไผ่ทั้งสองตัวเข้ามาดูใกล้ๆ หนูไผ่ตัวที่พวกเขาไล่จับมาได้นั้นตัวค่อนข้างใหญ่ แต่ก็ยังแย่กว่าหนูไผ่ที่หม่านเป่าจับมาอยู่บ้างเล็กน้อย หนูไผ่ทั้งสองตัวนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีทีเดียวเชียวล่ะ โจลิ่วหลางหนีบคอของพวกมันขึ้นมาและบีบบีบขยำขยำไปทั่วตัวของพวกมัน กะประมาณน้ำหนักตัวขึ้นว่า ตัวนี้หนักอย่างน้อยห้าชั่ง ส่วนตัวนี้น่าจะหนักอย่างน้อยหกชั่ง ได้เนื้อเยอะกว่าเนื้อไก่เสียอีกนะนี่ มานเป่าแต่เดิมนั้นกลัวหนูไผ่มาก แต่เมื่อลากหนูไผ่ไปตลอดทางเพื่อตามหาพี่ชายทั้งสาม ลากไปลากมา มานเป่าก็ไม่กลัวหนูไผ่อีกต่อไปแล้ว ดีนะที่เชือกไม่ขาดไปเสียก่อนน่ะ ไม่อย่างนั้นมีเฮอีกแน่ เมื่อมานเป่าได้ยินคำพูดเหล่านั้นของพี่ชายหก มานเป่าก็ถามขึ้นว่า เนื้อหนูไผ่นี่มันอร่อยไหม อร่อยกว่าเนื้อไก่กับเนื้อแกะซะอีก มานเป่าฟังแล้วกลืนน้ำลายเอือก แต่ก็ยังสงสัยอีกนิดหน่อยว่า จริงเหรอ จริงสิ เจ้าก็เคยกินด้วยนะมานเป่า แต่เจ้าคงจะลืมไปแล้วล่ะมั้ง ที่ภูเขาโขเฟินเถียนของโจเอ้อหลางพี่ชายรอง ส่วนใหญ่คือต้นไผ่ จึงมีกอไผ่อยู่มากมายที่นั่น แน่นอนว่ามีกอไผ่มากมาย ก็ต้องมีหนูไผ่อยู่มากมายด้วยเช่นกัน ทุกฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว โจซานหลางพี่ชายสามจะนำขบวนน้องๆ พากันไปจับหนูไผ่ที่นั่น ในแต่ละปีสามารถจับหนูไผ่ได้แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้น แต่เนื่องจากว่าสะใภ้ทั้งสามคนของครอบครัวโจล้วนแต่กลัวหนูไผ่กันมาก พวกเขาจึงต้องฆ่าหนูถลกหนังทำความสะอาดอยู่ที่ริมลำน้ำก่อนจะนำกลับบ้านมาเพียงเนื้อของพวกมัน มานเป่าจึงไม่เคยเห็นหนูไผ่ตัวเป็นๆมาก่อนเลย แต่มานเป่าต้องเคยกินเนื้อของมันมาก่อนแล้วแน่ๆ ความทรงจำของมานเป่านั้นดีเยี่ยมเสมอมา เมื่อฟังคำพูดของโจอูหลางพี่ชายห้า มานเป่าก็นึกถึงรสชาติของเจ้าหนูไผ่ขึ้นมาได้จริงๆ มานเป่าจึงก้มลงมองหนูไผ่ตัวอ้วนๆทั้งสองตัวตรงหน้า ประกายตาของมานเป่าก็เลยสดใสปิ๊งปังมากขึ้นเรื่อยๆ มีสัญญาณว่าน้ำลายจะหยดแหม่ออกมาในไม่ช้านี้แล้ว มานเป่าจึงเงยหน้าขึ้นมองสีของท้องฟ้าแล้วก็ขยับก้นยุกยิกทนนั่งนิ่งๆต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว ไม่งั้นพวกเรากลับบ้านกันก่อนดีไหม ชำแหละเนื้อเจ้าหนูไผ่แล้วก็ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนี่นา พี่สี่เองก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเขาน่าจะกลับบ้านได้เองแหละนะ รับรองว่าไม่หลงทางหรอกมั้ง หมายความว่าถ้าหลงทางก็ปล่อยไปเหอะสินะ โจอูหลางพี่ชายห้านิ่งคิดเกี่ยวกับเรื่องในวันนี้ เขาก็ลุกขึ้นยืนด้วยสองขาที่ปวดเมื่อยไปหมด แล้วกระซิบกับมานเป่าว่า มานเป่า เรื่องในวันนี้ที่เจ้าถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวจนพลัดหลงกับพวกเรา แล้วก็เรื่องที่เจ้าไปจุดไฟขึ้นบนภูเขา อย่าบอกใครในบ้านเด็ดขาด เจ้ารู้ไหม มานเป่าผู้เข้าใจเหตุผลเป็นอย่างดีจึงรีบพยักหน้าสัญญาอย่างดุเดือดจริงจังว่า ข้ารู้ถ้าปล่อยให้พ่อกับแม่รู้เข้าแล้วก็พวกเราจะถูกทุบตีอย่างแน่นอน ใครใช้ให้นางทำพี่ชายสามคนหายเหมือนกันล่ะ มานเป่าย่อมรู้ดีว่าเรื่องนี้บอกใครไม่ได้ แม้ว่าตอนนี้พี่ชายสี่จะยังหายอยู่ก็ตามทีเถอะ ทำเป็นลืมๆไปมั่งก็ได้มั้ง เมื่อหันไปมองหนูไผ่ทั้งสองตัวข้างหน้า มานเป่าก็พยายามบอกกับตัวเองว่าพี่ชายสี่น่ะโตแล้วนะน่าจะไม่หลงทางหรอกมั้ง ถ้าค่ำแล้วยังไม่กลับมาค่อยว่ากันอีกที โจอูหลางพี่ชายห้าและโจลิ่วหลางพี่ชายหกจึงพยักหน้าอย่างเห็นด้วย พวกเขาไม่รู้ว่าหากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป มานเป่าจะถูกทุบตีด้วยหรือไม่ ในเมื่อจุดที่พวกเขาทั้งหมดนั่งรอโจซื่อหลางพี่ชายสี่นั้นอยู่ไม่ไกลจากปากทางเข้าหมู่บ้าน พวกเขาก็ไม่รีบร้อนวิ่งกลับบ้านอีก มานเป่าก็ไม่ต้องการให้โจอูหลางพี่ชายห้าแบกตนเองขึ้นหลังอีกแล้วเช่นกัน มานเป่าต้องการเดินกลับบ้านด้วยสองขาสั้นเต่อของตนเอง โจอูหลางพี่ชายห้าและโจลิ่วหลางพี่ชายหกหนีบหนูไผ่พามันกลับบ้านกันคนละตัว สามพี่น้องเดินผ่านบ้านเรือนไปครึ่งหมู่บ้าน และชาวบ้านที่เห็นพวกเขาต่างก็ตกตะลึงกันทั่วหน้า หน้าหนาวแล้วนะ แต่ละคนล้วนแต่อยู่ว่างๆที่บ้านกันทั้งวัน พอแดดสาดส่องลงมาก็พากันออกจากบ้านไปตากแดดรับไออุ่น จึงมีผู้คนมากมายอยู่สองฟากทางในหมู่บ้าน เมื่อเห็นหนูไผ่ในมือของโจอู่หลางพี่ชายห้าและโจลิ่วหลางพี่ชายหก สายตาของชาวบ้านก็เกือบจะเป็นสีเขียวด้วยความอิจฉาตาร้อน เห็นหนูไผ่ก็หมายถึงเห็นเนื้อยังไงล่ะ แถมยังเป็นเนื้อชิ้นใหญ่สองชิ้นเสียด้วย อู่หลางเจ้าจับหนูไผ่มาจากไหนน่ะ โจอู่หลางหนีบหนูไผ่ชูขึ้นสูงแล้วพูดว่า ไปเจอเข้าที่ภูเขาของพี่ซีนะสิพวกเราก็เลยจับกลับมา แล้วยังมีอีกไหมนั่น โจอู่หลางพี่ชายห้านิ่งคิดและกล่าวว่า ก็น่าจะมีมากกว่านี้นะ แต่ภูเขาพี่สี่ของข้ามีกอไผ่เพียงไม่กี่กอเท่านั้น มันมีไม่มากเท่าภูเขาตรงหน้าทางเข้าหมู่บ้านหรอก ปีนี้ครอบครัวลุงจินโชคดีจริงๆ สามคนไปดูที่ภูเขาแบ่งใหม่ยังได้หนูไผ่ตัวอ้วนติดไม้ติดมือกลับมาอีกสองตัวแน่ ใช่สิ มานเป่ามีเนื้อให้กินอีกแล้วนะ สามพี่น้องเดินกลับบ้านท่ามกลางความอิจฉาตาร้อนของทุกคน เสี่ยวเฉียนซื่อพี่สะใภ้ใหญ่มีท่าทางสยดสยองจนขนลุกชัน เมื่อนางหันมาเห็นหนูไผ่ทั้งสองตัวนั้นเข้าพอดี แม้ว่านางจะชอบกินเนื้อของมัน แต่นางก็ไม่เคยกล้าลงมือชำแหละมันด้วยตัวเองสักครั้ง อย่าว่าแต่ชำแหละ แค่ให้มองก็ยังต้องกลั้นใจกันเลยก็ว่าได้ ดังนั้นเพียงเห็นหนูไผ่แค่แวบๆนางก็รีบหันหน้าหนีไปทางด้านข้างทันทีแล้วตะโกนร้องเรียกโจต้าหลางผู้เป็นสามีมาจากในห้องเสียงดังลั่นว่า พ่อต้าโถเจ้ารีบออกมาเร็วๆเลย ไม่นานนักที่โจต้าหลางจะได้นอนพักอยู่กับบ้าน เมื่อได้ยินเสียงผู้เป็นภรรยาร้องเรียกดังลั่นเช่นนั้นโจต้าหลางก็รีบเดินออกมาข้างนอกด้วยความงุนงง มีอะไร เสี่ยวเฉียนซื่อชี้ไปที่หนูไผ่ในมือน้องชายทั้งคู่ด้วยปลายนิ้วสั่นๆรีบๆเอามันออกไปเร็วเข้า โจต้าหลางพี่ชายใหญ่เห็นหนูไผ่ตัวอ้วนตุ๊บสองตัวนี้จู่ๆเขาก็พลันพุ่งปรีดขึ้นมาทันที หลังจากถูไม้ถูมืออย่างหมั่นเขี้ยวเขาก็ก้าวออกไปข้างหน้าอย่างมีความสุขพลางถามขึ้นว่า ไปเอาพวกมันมาจากไหนกันนี่ จับได้บนภูเขาของพี่สี่นะสิ โจต้าหลางพี่ชายใหญ่คว้าหนูไผ่ขึ้นมาแล้วหันไปร้องเรียกโจซานหลางน้องชายสามให้ตามออกไปช่วยกันชำแหละพวกมันอย่างมีความสุข ไปกันเถอะไปจัดการพวกมันที่ลำน้ำกัน อ้อแล้วเจ้าสี่ล่ะไปไหน ประกายตาของโจอู่หลางน้องชายห้าเลื่อนลอยไปนิดหน่อย ก่อนที่จะรีบปรับสีหน้าแล้วหันมาตอบพี่ชายใหญ่ขึ้นด้วยความรู้สึกร้อนตัวนิดๆว่า คือคือเขาหกล้มน่ะอืมน่าจะตามกลับมาหลังจากนี้อีกสักพักหนึ่งนะ โจต้าหลางพี่ชายใหญ่และคนอื่นๆจึงไม่ใส่ใจเรื่องนี้อีก โจซื่อหลางน้องชายสี่ก็โตๆกันแล้วก็แค่หกล้มเองคงไม่เป็นอะไรนักหรอกกระมัง พี่ชายใหญ่ก็ไม่ได้เรียกให้โจอู่หลางน้องชายห้าและน้องคนอื่นๆเข้ามาวุ่นวายอะไรอีก เขาเดินนำหน้าโจซาหลางน้องชายสามในมือก็หนีบเอาหนูไผ่ทั้งสองตัวเพื่อไปช่วยกันชำแหละมันที่ลำน้ำ คนอื่นๆจึงได้แต่รออยู่ที่บ้านจนกว่าพวกเขาทั้งคู่จะกลับมาพร้อมกับหนูไผ่ที่ชำแหละและล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แต่โจซื่อหลางพี่ชายสี่ก็ยังไม่กลับมาเลย เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่หุงข้าวทำกับข้าวแล้ว นางเหลือบสายตาขึ้นมองสีของท้องฟ้าขมวดคิ้วแล้วพูดขึ้นว่า ใกล้จะถึงเวลาอาหารเย็นแล้วนะทำไมเจ้าสี่ยังไม่กลับมาอีก โจอู่หลางพี่ชายห้าวิตกกังวลเล็กน้อยและแอบพูดกับโจลิ่วหลางน้องชายหกและมานเป่าอย่างเงียบๆว่า หรือว่าพี่สี่จะไม่เห็นข้อความที่ข้าทิ้งเอาไว้กันนะ มานเป่าก็วิตกกังวลและกระซิบตอบกลับเสียงต่ำว่า เราควรกลับไปหาพี่สี่กันไหมอะ โจอู่หลางพี่ชายห้าคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวขึ้นว่า มานเป่าเจ้าไม่ต้องไปแล้วเดี๋ยวข้ากับเจ้าหกจะไปเอง โจซื่อหลางพี่ชายสี่ผู้ไม่รู้ไม่เห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย เพราะเขามีไฟกองใหญ่ที่แผดเผาหัวใจของเขาให้ร้อนรนอยู่ตลอดเวลา เขาเชื่อมั่นว่าต้องมีใครบางคนมาที่ภูเขานั่น ใครบางคนที่จับเอาหม่านเป่าไปตอนที่พวกเราไม่อยู่ เมื่อโจซื่อหลางวิ่งถลาลงจากภูเขาไปตามเส้นทางเพื่อค้นหาหม่านเป่า โจซื่อหลางพี่ชายสี่จึงวิ่งตาตั้งมุ่งหน้าไปที่ตัวเมืองของตำบลไปมา แต่ก็ยังคงไม่พบแม้แต่เงาของหม่านเป่าอยู่ดี โจซื่อหลางคุกเข่าลงกับพื้นอย่างอ่อนแรงน้ำตาไหล ความหวาดกลัวในหัวใจแทบจะท่วมทับเขาจนหายใจไม่ออกอยู่แล้ว เขาปาดน้ำตาอย่างลังเลและรีบวิ่งกลับไปในเมืองตัวตำบลไปมา เพื่อดูว่าจะสามารถพบกับคนที่ก่อกองไฟและลักพาตัวหม่านเป่าไปบ้างหรือไม่ บางทีคนเหล่านั้นอาจจะยังเดินอยู่บนถนนก็ได้ คนเหล่านั้นมีทางให้เลือกแค่สองทาง คือเดินมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านชีหลี่ของพวกเรา หรือไม่ก็เดินมาทิศตรงกันข้ามที่ตำบลไปมานี้ ช่วงเวลานี้ต้องมีผู้คนมากมายในหมู่บ้านของพวกเรา หากคนกลุ่มนั้นเดินเข้าไปในหมู่บ้านพร้อมกับหม่านเป่า ผู้คนในหมู่บ้านต้องพบเห็นและต้องช่วยหม่านเป่าได้แน่นอน แต่ถ้าคนกลุ่มนั้นมุ่งไปทางเมืองตำบลไปมาแล้วก็ เรื่องมันก็จะต่างออกไปคนละทางเป็นแน่ ดังนั้นโจซื่อหลางจึงตั้งมั่นว่าตนเองจะต้องถามหาให้ได้ว่ามีใครผ่านเมืองนี้ไปกับหม่านเป่าหรือไม่ แต่คำตอบที่ได้คือไม่มีใครเห็นอะไรเลย โจซื่อหลางพี่ชายสี่จึงรีบวิ่งออกจากตัวเมืองของตำบลไปมาอีกครั้งอย่างสบายใจขึ้นนิดหน่อย ที่ไม่มีใครเห็นกลุ่มคนกับหม่านเป่า นั่นอาจหมายถึงไม่มีใครจับหม่านเป่าก็ได้ ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะตกลับยอดเขาอยู่แล้ว ตอนนี้ขาของเขาสั่นหงึกงัก แต่เขาไม่กล้าหยุดพักเลย เมื่อคิดขึ้นได้ว่าหม่านเป่าอาจจะยังหลงทางอยู่บนภูเขาลูกนั้น เขาจึงวิ่งย้อนกลับไปตามเส้นทางเดิม เมื่อวางแผนที่จะกลับไปยังภูเขาที่เดิม และเรียกให้โจอูหลางน้องชายห้ากลับบ้านด้วยกัน เพื่อขอให้คนในหมู่บ้านออกมาช่วยกันตามหาหม่านเป่า เห็นดวงอาทิตย์กำลังจะตก โจซื่อหลางพี่ชายสี่รีบวิ่งตะบึงไปข้างหน้า พระอาทิตย์อย่าเพิ่งตกนะ อย่าเพิ่งตก หากว่ามืดแล้วจะทำอย่างไรล่ะ โจซื่อหลางพี่ชายสี่รีบวิ่งกลับไปใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นเดิมเป็นอันดับแรก เขาร้องตะโกนเรียกสองครั้งว่า เจ้าห้า เจ้าห้า แต่ว่าไม่มีเสียงตอบกลับมา บนภูเขาที่เงียบสงบมีแต่เสียงเรียกของเขาสะท้อนกลับไปกลับมา เขาหันหลังกลับกำลังจะวิ่งจากไป ตอนนั้นเองที่เขาหันไปเห็นก้อนหินที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ โจซื่อหลางพี่ชายสี่รีบพุ่งเข้าไปดู พบว่ามีใบไม้แผ่นใหญ่ถูกกดทับอยู่ใต้ก้อนหินเลอะดินเลอะโคลน ทั้งยังมีรอยอุ้งเท้าเหยียบย่ำอยู่เต็มไปหมด เขาได้แต่เพ่งมองอย่างระมัดระวัง และพบว่าตัวอักษรที่อยู่ข้างหน้าค่อนข้างเลอะเลือนเล็กน้อย แต่ตัวอักษรด้านท้ายมีคำว่ากลับบ้านอยู่อย่างชัดเจน ในเวลานี้โจซื่อหลางพี่ชายสี่ไม่มีพลังวิญญาณ ที่จะคิดวิเคราะห์อะไรให้ลึกซึ้งอีกแล้ว เขาแค่กอดใบไม้ใบใหญ่นั้นเอาไว้แน่น แล้วหันหลังวิ่งตะบึงกลับบ้านทันที
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ